น้ำมะ
ชิต้าอย่าเพิ่งไปกวนชิต้ามานั่งอยู่ตรงนี้สิชิต้ามานั่งอยู่ตรงนี้เร็ว
นา ว
แล้วก็มาแป้ง
ชิต้าไปหยิบส้มมาให้แม่ก้อยชิมแล้ว
ไม่อย่างนี้เลยอ่ะตอนนี้เสร็จแล้วก็มา
ชิต้าไปหยิบส้มมาให้แม่ก้อยชิมดู
แล้วมากินน้ำ จริงๆต้องเออนี่
น้ำมะขามเปียก
มีใครมือโปรบ้างเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้ชิต้าตำแบบว่า
ชีต้าโปมาก
แบบ
มีครบเซตนะมีเช็ดกระจกเก่งด้วยจะพาไปสี่แยกอยู่
ชอบมาก
แบบว่า
อีกหน่อยเขาบอกเขาอยากเป็นรปภกับเป็นพนักงานรักษาความสะอาดบอกโอเคลูกเหมาะแล้วล่ะที่เรียนโรงเรียนนี้
อุ้ย
ไม่ต้องเรียนเก่งแล้วลูก
ก็จีต้ากวาดเก่งมาก
ชอบมากเลยกวาดบ้านถูบ้านนี่แหละ
ไม่เผ็ดลูกถั่วฝัก ยาว
หัวปั้นทำไมหัวเปียกงั้นน่ะ
ปั้นมันมาก
อ๋ออยากกินเหรอลูกน้ำปล
ได้ครับ
กินถั่วด้วยนะคะ
า
หัวแบบหมดสภาพมาก
อันนี้อะไรลูกกุ้งแห้
หัว
เห็นไหมมีเกี้ยวมาแล้วมีเกี้ยวมาแล้วเห็นไหม
ง ปั้นลุยเลยลูกครบแล้ว
เข้าเข้าเข้า
เขาแบบดีขึ้น
อันนี้มี นี่ทัพพี
ในแง่ที่แบบเขากล้าเล่นอะไร
ลุยเลย
ดีนาน
ต
มากขึ้น
ตำส้มตำไหมลูก
ำ
ดีนาน
ปูปลาร้านะปูปลาร้า
ต่ อคิวเลยลูก
เดินเล่นทุกวันเลย
อันนี้ มีตำไทยไม่เผ็ดอย่างเดียว
แต่ข้างบนอ่ะเขาได้อยู่แล้วนะเขานิ่ง ก็รักเขานิ่งเขาก็เลย
ทัพพีด้วยทัพพีด้วยลูกทัพพีด้วยคน
ถ้าพี่ด้วย
ไอ้ตัวที่เป็น
โอ้โห
โอ้โห
คิวอะค่ะที่ต่อ
ทัพพีคนหน่อยทัพพีคนหน่อย
เก่งมาก
เริ่มต่อ
คนด้วยลูกคนด้วย
ด้วยคนด้วย
สองมือเลย
นี่อย่างนี้
8แล้วก็เป็น
ตำ
ปั้นสอง
ตรงกลาง
เอง
มือเลยครับ
เขาก็นั่งต่อได้สอง
ตำเลย
ปั้นฉันจะเหมือนเบาก่อนสิลูก
ก็มีแล้วก็เขาก็ส่วนมาก
อ่ะ
สองมือเลยลูกสองมือเลยลูก
จะเด็กเล่นชีวิตประจำวัน
ตำ
ดีนานตำไหมลูก
เอาไปให้แม่
เข้าแถวลูก
มีน้ำตำไหมเข้าแถวต่อพี่ต้นรัก
ไม่ครบก็บอกได้ว่าไม่แน่ใจอะไรเนี้ย
เนี่ย
เลย
ไม่ครบมันหายไปแต่ว่าเขียน
ต่อพี่ต้นรักแล้วได้เล่นแล้วลูก
ยังอ่ะต้องแต่ต้องค่อยๆแต่เขาก็เล่นบ้างไอ้ที่เป็น ตัวเลขกับปริมาณอ่ะ เริ่มได้อยู่
นี่ไงส้มอยู่ตรงนั้นลูกส้มอยู่ตรงนั้น
อาจจะสักต้องแบบ หนึ่งถึงจะเป็นบวกลบอะไรอย่างเงี้ยได้
โอเค โอเค
ปั้นเบาๆลูก
นี่
โอเคนะ
โอเคเรียบร้อยหรือยัง
ของเล่นพวกมีที่สั่งค่ะของมอนเตสซอรี่อ่ะ
เรียบร้อยแล้วตักใส่อะไรคะ ตักใส่จานเอาไปให้คุณแม่ปั้นเราก่อน
และอย่างสั่งมันจะมีบริษัทชื่อลานาค่ะเขาส่งมาให้ที่บ้านนะ
ปั้นมา
ปั้นได้แล้วลูกปั้นได้แล้วลูก
โอ้ใช่มันจะมีบางอันแบบพวกบวกลบมันจะยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ากินเลยนะเนี่ย
บวกลบคูณหารอะไรอย่างเงี้ย
มี
อย่างที่บ้านสามจะเล่นทำนองนั้นได้หมด
คุณแม่น้องปั้นไม่เห็นใช่ไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่ถึงนะเจนก็ได้
คุณแม่
เห็นแต่หน้าลูกตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้
มั้งแต่ว่าพวกนี้ เขาเล่นมาตั้งแต่
ปั้นเหมือนง่วงเลยอะค่ะ
เรื่อยๆถึงได้ถึงตอนนี้ก็เลยเหมือน
นอนน้อยคุณแม่วันนี้ค่ะ
อ๋อมิน่า
ปั้น
ช้าค่อยๆเพราะว่าเมื่อก่อน
ไปให้คุณแม่นะคะ
เรียบร้อยแล้วเลยพามาตำส้มตำ
เขาจะเล่นแต่ชีวิตประจำวันเขาก็เล่นแบบ
ต้นรัก
เอามาให้แม่ครับ
ไวเลย
ให้หน่อยลูก
ปั้นอ้อมมานี่ลูก อ๋อรู้สึกเหนื่อยอ่ะปั้นอ่ะ
นะโอ้
ขอบคุณนะคะ
อร่อยอร่อยเลยนะลูกเดี๋ยวต้องชิม
ด้วยกันมาก
หอมน่ากิน